ทางก่อนทางก่อน
ครับสวัสดีครับผมพบกับสองบ่าวอีสานหมอนมันเปลี่ยนแปลงที่หมอน
เอาละเอาละเอาละ
โอ้ครับผมเนาะทีมงานรถตู้เพิ่นก็กำลังจะเดินทางเนาะครับผมเนาะฝากเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยแล้วก็ทีมงานรถตู้ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อบ่าวอีสานบ่ได้เดินทางไปนำนะครับผมเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานรถตู้เด้อพี่น้องให้อีหลาน้อยเฮาอากาศก็หนาวเนาะครับผมเนาะงานก็ต้องสู้พี่น้องเดินทางก็วันนี้สองร้อยสามสิบกับสองร้อยสี่สิบกิโลพี่น้องเดินทางไปบุรีรัมย์นะครับผมเนาะช่วงนี้ก็อากาศหนาวฝากพี่น้อง เอฟ ซี อีหลาน้อยดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของนำเด้อพี่น้องเด้อก็ตามปิดท้ายด้วยรถแม่ฮักเนาะครับผมเนาะแม่ฮักก็กลับบุรีรัมย์พอดีไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยก็ไปแวะหาแองจี้เนาะครับผม <laughs> ก็ดีอีหลาน้อยไปแล้วพี่น้อง
แต่
เหลือแต่
แต่
ปะนาง <laughs>
แต่บักหลานง่ายเลย
เหลือแต่บักลาใหญ่แล้วพี่น้อง
หลานนอนไม่ต้องหาหลานหลานใหญ่บ่ย่านหนาวแล้วหลานใหญ่มีสหนาวสองตัวแล้ว
โอ้ทางนี้อั่นเพิ่นพ้อแล้วบ่นี่
ยังลงคือ
นี่แหมทางนี้เพิ่นพ้อแล้วบ่เพิ่นคือบ่ถ่าย
หาตลาดมา
เออเอฟ ซี เบิ่งหลายช่องอยู่ดอกมีหลายช่อง
แล้วมันกล้วยเหรอ
โอ้นะครับผมน้องปาวันก็นั่งถ่ายเลยพี่น้องโอ้ลูกพี่โดคือลูกพี่โดขึ้นนอนทาสบายแท้เป็นตาเย็นแท้ลูกพี่โด
หมูหันข้าวหมูหัน
วันนี้ก็อีหลาน้อยเฮาก็เจอกับตูหลูเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับผมเนาะโอ้เพิ่นก็
พี่กับน้องพอกันแล้วล่ะค่ะตูรู้กับเอื้อยถ้าพอกันว่าแต่สิบ่ได้พอกันมื้อนี้ก็โอ้ได้ได้ลมแห้งค่ะตอนนี้
เอ่อเพิ่นก็กอดกัน ก็เป็นภาพ ประทับใจพี่น้อง <laughs> บอกว่า บอกว่าเจอ
ค่ะหวัดดีเด้อค่ะ
บอกว่าเจอตูรูแล้วอีหลาน้อยเฮ็ดหน้าตาตกใจอยู่ไสอยู่ไส
หนาวแล้วเนาะค่ะอยู่ทางใดก็ได้
<laughs> เนี่ยครับผมเนาะก็เลยต้องพาไปพ้อเนาะพี่น้อง
ตอนแรกว่าสิบ่ทันบอกเพิ่นง่าย
ตอนแรกว่าสิเซอร์ไพรส์ก็เทิงย้านอั่นเวลาในการเดินทางเพิ่นบ่
สาไป
แม่นครับบ่บ่ทันก็เลย
ต้องรีบบอกเพิ่น
ต้องรีบบอกเพิ่นนะครับผมเนาะเพราะว่าอยากให้เพิ่นมีเวลากับ
เพราะสิเอาไว้เซอร์ไพรส์
อยากอยากให้เพิ่นมีเวลากับตูหลู
อยากเพิ่นเดินทางแบบเร่งด่วนค่ะ
แม่นครับผมบ่อยากให้เพิ่นแบบฟ้าว
เพิ่นสิบ่ได้มีเวลาเล่นกับน้องเนาะค่ะ
อยากให้เพิ่นมีเวลากับตูหลูเนาะครับผมเนาะ
ก็เลยบอกเพิ่นเลย
ก็เลยบอกเพิ่นเร็วจักหน่อยหนึ่ง
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อไปแล้วเตรียมตัวไปแล้วนานนานนาน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เออไปแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายเอ้าอ๋อแม่หน่อยเปลี่ยนถุงเนาะมันเป็นแม่หน่อยลืมถุงเออแม่หน่อยลืมถุง ถุงมันขาดแล้วเนาะแม่หน่อยเลยเปลี่ยนเอาถุงใหม่
โอ้ยไปอีกแล้ว
ไป
จำเลย
ก็มื้อนี้บ่ได้เดินทางไปนำเด้อพี่น้องวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วพี่น้องอีหลาน้อยจั่งจะเดินทางกลับมาเนาะครับผมเนาะที่บ้านหนองคูอีกครั้งเนาะครับผมเนาะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานรถตู้ให้อีหลาน้อยเราให้ทีมงานสาวน้อยเพชรเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคนเนาะครับผมเนาะ
เจ้าต้องอยู่นี่ล่ะถูกต้องแล้ว
<laughs> เมื่อคืนก็ไปกันหนาวสั่นพี่น้องเนาะครับผมเนาะไป
แต่เจ้าได้เสื้อแล้วเจ้าอุ่นเลยแม่นบ่เดี๋ยวนี้
<laughs> ไปจังหวัดสุรินทร์เนาะครับผมเมื่อคืนนี่ก็หนาวว่าซั่นลมก็แรงพี่น้องเมื่อคืนนี่ขนาดนั่งในเต็นท์ผ้าเต็นท์ปลิวว่อนว่อนว่อน
ไปแล้ว
<laughs> ก็เร่งเฮ็ดมาลัยว่าซั่นเนาะครับผมเมื่อคืนนี่เกือบบ่ทันอีหล่าพี่น้องเพราะว่ามีมาลัยมาตอนท้ายๆเนาะครับผมดีที่แม่แก้มเขามาเฮ็ดซอยเนาะครับผมเนาะเมื่อวานนี้ออกไปก็ส่วนสิได้คล้องอีหล่าน้อยก็เพลงที่สี่เนาะครับผมเนาะเกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ย
อันนั้นให้ฟัง บ่าวอีสาน
เออ <laughs>
บรรยายไป อาศัย อาศัยบ่าวอีสานบรรยายไป
นะครับผมเนาะผู้ใดต้องการบัตรแข็งเด้อพี่น้องนะครับผมเนาะบัตรแข็งวันที่สิบสองมกราเนาะครับผมเนาะงานที่บ้านหนองคูล่ะพี่น้องที่อ่าเป็นงานผ้าป่าก็ว่าได้เนาะครับผมเนาะงานบายศรีบายศรีสู่ขวัญอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะก็มีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาลงเนาะครับผมเนาะเป็นทางพระเอกอ่ารับผิดชอบเนาะครับผมเนาะอ่าทางพระเอกก็ได้จัดทำบัตรแข็งเนาะครับผมเนาะเพื่อเป็นที่ระลึกพี่น้อง แล้วก็จำหน่ายให้ทาง เอฟ ซี อีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะในราคาหนึ่งร้อยบาทเนาะครับผมเนาะมีห้าแบบพี่น้องเฮาออกแบบมาเพื่อให้พี่น้อง เอฟ ซี อีหล่าน้อยได้เก็บสะสมเนาะครับผมเนาะน่าเก็บสะสมพี่น้องอ่าข้างหลังก็จะเป็นอ่าลายมือเนาะครับผมเนาะที่อีหล่าน้อยเขียนใส่กระดาษแล้วเฮานำไปพิมพ์เนาะครับผมเนาะเป็นลายมือของอีหล่าน้อยเองอ่าน่าเก็บสะสมอีหลีพี่น้องเนาะครับผมเนาะอ่าเราจัดทำห้าแบบแบบละ หนึ่งพัน ใบนะครับผมเนาะสรุปคือ ห้าพัน ใบ ตอนนี้เหลือบ่หลายแล้วเด้อพี่น้องตอนนี้เหลือบ่หลายแล้ว ผู้ใดสนใจเนาะครับผมเนาะสามารถทักไปที่เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเนาะครับผมเนาะได้พี่น้องอ่าแล้วก็ทักไปสอบถามได้พี่น้องเป็นเพจของพ่อเอกเองเนาะครับผมเนาะแล้วก็ในการโอนเนาะครับผมเนาะต้องโอนบัญชีเดียวคือเอกวัฒน์ศรีคำเท่านั้นเนาะครับผมเนาะอ่าบัญชีอื่นเฮาถือว่าบ่แม่นเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็ฝากพี่น้องนำเด้อพี่น้องเด้ออ่าใครสั่งครบสิบใบเนาะครับผมเนาะมีเสื้อที่ระลึกให้หนึ่งตัวอ่าแล้วก็มาพบมาพ้อกันพี่น้องมื้องานเนาะครับผมเนาะวันที่สิบสองมกรา
เสื้อสวยมาก
แม่นครับผมเนาะ กะแบบบัตรเป็นจั่งใดเดี๋ยวอ่าวันพุธนี้ก็น่าจะได้เห็นเนาะครับผมอ่าวันพุธนี้ก็น่าจะได้เห็นแบบบัตรแบบเสื้อเนาะครับผมเนาะอ่าวันพุธนี้ก็น่าจะได้เห็นแล้วก็ทยอยส่งพี่น้อง ต้องบอกว่าฟ้าวๆเนาะครับผมเนาะบัตรเหลือจำนวนน้อยแล้วเนาะครับผมเนาะเหลือจำนวนน้อยแล้วเพราะว่าบัตรมีจำนวนจำกัดเนาะครับผมเนาะทำออกมาแค่ ห้าพัน ใบเนาะครับผมเนาะเพื่อ เอฟ ซี อีหลาน้อย สมมุติว่าพี่น้องได้ได้บัตรนี้ไปเก็บเป็นที่ระลึกพี่น้องไปฟ้ออีหลาน้อยงานอื่นก็สามารถยื่นให้อีหลาน้อยเซ็นลายเซ็นได้อีก โอ้ยเนาะครับผมเนาะยิ่ง ยิ่งเป็นต้อง ยิ่งเป็นแบบว่าที่ระลึกแบบ สามารถเก็บไว้ได้อีกเนาะครับผมเนาะสมมติว่าอ่างานนี้
ได้
พี่น้องอาจจะ อีหลาน้อยอาจจะเซ็นบ่ทันแต่ว่าพี่น้องอ่าไปเล่นอยู่บ้านใกล้บ้านพี่น้องเออพี่น้องก็สามารถยื่นเอาบัตรให้อีหลาน้อยเซ็นได้ยามอีหลาน้อยว่างเนาะครับผมเนาะหรือว่าช่วงเช็คซาวด์ ผมว่าน่าเก็บเนาะครับผมเนาะสำหรับบัตรแม่นครับผมเนาะอ่าเข้าท่าพี่น้องผมบอกได้เลย
เอาปากกาเลยเนาะ ปากกา
สำหรับ บัตรนี้เฮาเฮาออกแบบ ตั้งใจล่ะพี่น้องตั้งใจเฮ็ดออกมาเป็นที่ระลึกเนาะครับผมเนาะก็ฝากพี่น้อง อ่า ใครอยากร่วมทำบุญเนาะครับผมเนาะอ่ากับอีหลาน้อย อ่าเป็นคล้ายๆเป็นผ้าป่าเนาะครับผมเนาะอ่าก็ ซื้ออุปกรณ์การการแพทย์ สมทบทุนเอ่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ผู้ป่วยติดเตียงเนาะครับผมเนาะได้เทิงบุญได้เทิงม่วนได้เทิงของที่ระลึกพี่น้อง พี่น้องจะเอาหยังอีกเนาะครับผมเนาะม่วนปานนี้ <laughs>
ขอบคุณกำลังใจนะคะบ่าวอีสานปานะให้บ่าวอีสาน บรรยายให้แล้ว รายละเอียดนะคะ ขอบคุณมากค่ะบ่าวอีสาน
ครับผม
อ่า
ครับคลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเนาะพี่น้องสงสัยหยังสามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะเกี่ยวกับเรื่องบัตรหรือว่าสั่งซื้อได้ที่ใดเดี๋ยวบ่าวอีสานจะเข้าไปตอบเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม